ดูเรื่องของการประกวดสัตว์เลี้ยงกันบ้างครับแต่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยฮะที่จังหวัดเชียงรายเปิดงานมหกรรมประกวดควายงามครับครั้งที่สองมูลค่าควายรวมกว่าห้าร้อยล้านบาทครับ ที่สนามข้างหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนายบุญศิลป์วรินทรักษ์ครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานมหกรรมประกวดควายงามเมืองเชียงรายครั้งที่สองโดยมีเจ้าของฟาร์มและผู้ประกอบการเลี้ยงกระบือจากทั่วประเทศเข้าร่วมประกวดควายงามกว่า หกสิบหก รุ่นรวมมูลค่าควายที่นำมาร่วมในงานนี้ครับไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทโดยมีควายโดยมีควายชื่อดังนะครับเข้าร่วมประกวดเช่นโก้เมืองเพชรควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากวนาสุวรรณฟาร์มครับและช้างภูแลแชมป์ควายงามระดับประเทศรุ่นควายดำเพศผู้ฟันน้ำนมสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
การจัดงานในครั้งนี้นะครับยังเป็นการผสานความเป็นศิลปะของเมืองเชียงรายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพ้นท์เลยในตัวของควายเอง แล้วก็การนำควายพ่อพันธุ์จากทั่วประเทศเนี่ยมาจัดแสดง เพื่อที่จะเป็นการยกระดับควายไทยครับให้เป็นที่รู้จักทั้งในและก็ต่างประเทศ พร้อมทั้งเป็นการชูศักยภาพของควายไทยที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เช่นควายเผือกหรือว่าควายแคะนะครับที่ปัจจุบันนี้เนี่ยราคาสูงถึงแสนเขาบอกว่าไปแตะหลักล้านบาทเลยอืม
ผมเชื่อแน่ว่าตัวนี้หลายคนอาจจะไม่มองว่าคือซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
อีกด้านหนึ่งนะนอกจากไก่ชนหรือไก่สวยงามที่เขาเรียกว่าเป็นหมวดสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่สร้างมูลค่าจำนวนมากจะเห็นได้ว่าจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกำแพงเพชรและอีกหลายจังหวัดเนี่ยเมืองเพชรบุรีเหล่านี้ก็เห็นความสำคัญและที่ที่ดีที่สุดคือจริงๆถ้าใครเป็นคนเลี้ยงกระบือจะรู้ดีว่าน้องเขาตะมุตะมิ
ครับผม อืม ครับ ครับ จริงเขาน่ารักมากตาแบ๊ว
ตาแบ๊วแล้วนิสัยตะมุตะมิด้วย
ใช่คุณผู้ชม
ห่วงเจ้าของ
คือเราได้มีแบบควายไทยสวยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะหลายๆ
อืม
คนเนี่ยถ้ามีโอกาสไปชมอุทัยธานีเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขายังคงอนุรักษ์ควายไทยเอาไว้ แล้วก็สุขภาพดีมากๆ คือน้องตัวใหญ่มาก
ผิวใส